พระราชบัญญัติ ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หมวดหนึ่ง ความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบสาม ผู้ใดจำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่งที่จัดทำขึ้น โดยเฉพาะเพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดตามมาตรา ห้า มาตรา หก มาตรา เจ็ด มาตรา แปด มาตรา เก้า มาตรา สิบ หรือมาตรา สิบเอ็ด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ วรรคสอง ผู้ใดจำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่งที่จัดทำขึ้น โดยเฉพาะเพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องมือ ในการกระทำความผิดตามมาตรา สิบสอง วรรคหนึ่งหรือวรรคสาม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ วรรคสาม ผู้ใดจำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่งที่จัดทำขึ้น โดยเฉพาะเพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องมือ ในการกระทำความผิดตามมาตรา ห้า มาตรา หก มาตรา เจ็ด มาตรา แปด มาตรา เก้า มาตรา สิบ หรือมาตรา สิบเอ็ด หากผู้นำไปใช้ได้กระทำความผิดตามมาตรา สิบสอง วรรคหนึ่งหรือวรรคสาม หรือต้องรับผิดตามมาตรา สิบสอง วรรคสองหรือวรรคสี่ หรือมาตรา สิบสองทับหนึ่ง ผู้จำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่งดังกล่าว จะต้องรับผิดทางอาญาตามความผิดที่มีกำหนดโทษสูงขึ้นด้วย ก็เฉพาะเมื่อตนได้รู้หรืออาจเล็งเห็นได้ว่าจะเกิดผลเช่นที่เกิดขึ้นนั้น วรรคสี่ ผู้ใดจำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่งที่จัดทำขึ้น โดยเฉพาะเพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดตามมาตรา สิบสอง วรรคหนึ่งหรือวรรคสาม หากผู้นำไปใช้ได้กระทำความผิดตามมาตรา สิบสอง วรรคหนึ่งหรือวรรคสาม หรือต้องรับผิดตามมาตรา สิบสอง วรรคสองหรือวรรคสี่ หรือมาตรา สิบสองทับหนึ่ง ผู้จำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่งดังกล่าว ต้องรับผิดทางอาญาตามความผิดที่มีกำหนดโทษสูงขึ้นนั้นด้วย วรรคห้า ในกรณีที่ผู้จำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่ง ผู้ใดต้องรับผิดตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสอง และตามวรรคสามหรือวรรคสี่ด้วย ให้ผู้นั้นต้องรับโทษที่มีอัตราโทษสูงที่สุดแต่กระทงเดียว